มีนักโทษบางคนที่ไม่ได้เพียงแค่ทำร้ายคนอื่น แต่ยังทำให้คนทั้งโลกตั้งคำถามว่ามนุษย์สามารถมืดได้ถึงขนาดไหน ซึ่งชายคนนี้ได้ถูกสื่อทั่วโลกตั้งฉายาไว้ว่านักโทษที่อันตรายที่สุดในโลก และชายที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เขามีชื่อว่านิโก้เจนกิน ชายผู้เติบโตมาท่ามกลางความรุนแรง ความยากจน และจิตใจที่บิดเบี้ยวตั้งแต่วัยเด็กก่อนที่จะได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักโทษที่ทำให้คนทั้งประเทศอเมริกาหวาดกลัว คำเตือนก่อนชมคลิปนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางกฎหมายและการจับกุมบุคคล ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดที่รุนแรง หรือทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจ โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณรู้สึกอ่อนไหวต่อเนื้อหาที่รุนแรง ควรพิจารณาเลี่ยงการชมทันที โดยเรื่องราวของนิโก้เจนกินคนนี้เนี่ยครับได้เริ่มต้นขึ้นที่เมืองโอมาฮารัฐเนแบรสกาเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจและอาชญากรระดับสูง ซึ่งทางด้านนิโก้เองเนี่ยครับเขาได้เกิดในครอบครัวที่แทบไม่มีใครหลุดพ้นจากวงโคจรอาชญากรรมได้เลยแม้แต่คนเดียว แม่ของเขาเคยติดคุกญาติๆหลายคนถูกจับและสิ่งที่รอบล้อมตัวเขาก็เต็มไปด้วยความรุนแรง บ้านไม่ได้เป็นที่พักพิงแต่ได้กลายเป็นสถานที่ที่สอนให้เขาได้เรียนรู้ว่าใครแข็งแกร่งกว่าคนนั้นอยู่รอด ซึ่งตอนภายในวัยเด็กเจนกินเขาได้เข้าออกสถานพินิจเป็นว่าเล่น อายุเพียง สิบเอ็ด ปี เขาก็ได้ถูกกล่าวหาว่าปล้นร้านค้า และเพียงเวลา สิบสาม ปี เขาก็ได้เริ่มใช้ความรุนแรง โดยไม่แสดงความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย คุณครูบางคนได้มีการเล่าว่าเขามักจะมองคนอื่นด้วยสายตาเย็นชา เหมือนกำลังมองผ่านมนุษย์ไปเป็นอย่างอื่น แถมทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยจับเขาก็ได้มีการเล่าว่า ตอนที่จับเจนกิน เขากลับหัวเราะ ไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวแต่เหมือนเขารู้สึกสนุกกับมัน และเมื่อเขาได้ย่างก้าวมาถึงอายุ สิบเจ็ด ปี เจนกินก็ได้ถูกตัดสินจำคุกในคดีปล้นด้วยอาวุธและทำร้ายผู้อื่น มันจึงทำให้เรื่องราวพวกนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตในเรือนจำที่ไม่ได้ช่วยให้เขาดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ในกำแพงสูงที่กั้นแสงจากภายนอก เจนกินกลับเริ่มเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่น่ากลัวกว่าเดิม เขาได้ทำการเริ่มสนใจเรื่องลัทธิโบราณ ความเชื่อเหนือธรรมชาติ และเทพเจ้าในตำนานอียิปต์เขาได้ทำการบอกกับเพื่อนนักโทษว่าเสียงจากเทพเจ้าแห่งความมืดอยู่ภายในหัวของเขาตลอดมา เจนกินได้ทำการวาดภาพสัญลักษณ์แปลกๆบนฝาผนังและพูดกับตัวเอง และเชื่อว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นนักรบแห่งเทพเจ้า โดยทางด้านนักจิตวิทยาก็เคยเข้าตรวจสอบและยืนยันว่าเจนกินนั้นมีอาการที่ป่วยทางจิตขั้นรุนแรง แต่แทนที่เขาจะได้รับการบำบัดหรือดูแลอย่างเหมาะสม ระบบกลับมองข้าม จนกระทั่งได้มาถึงในปี สอง พันสิบสาม เจนกินก็ได้ถูกปล่อยตัวกลับเข้าสู่สังคมอีกครั้งและไม่กี่สิบวันหลังจากที่ได้รับอิสรภาพเมืองโอมาฮาก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความโกลาหลซึ่งในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีผู้คนพบผู้เสียชีวิตหลายรายทั้งหมดมีสัญลักษณ์ของการถูกทำร้ายคล้ายกันอย่างน่าประหลาดโดยทางด้านตำรวจก็เริ่มสงสัยว่าอาจจะมีฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังอาละวาดอยู่ในเมืองนี้แน่นอนครับว่าไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ต้องสงสัยหลักก็คือชายที่เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อไม่นานมานี้เขาคนนั้นก็คือนิโก้เจนกินนิโก้ได้ทำการใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นการดื่มการเที่ยวกลางคืนและบอกเพื่อนว่าเสียงที่อยู่ในหัวเขากำลังบอกให้เขาทำบางอย่างแต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการรวบรวมหลักฐานจนได้พบจุดที่เชื่อมโยง ดี เอ็น เอ และหลักฐานที่เกิดเหตุทั้งหมดนำพาไปสู่ชายเพียงคนเดียวนั่นก็คือนิโก้เจนกินต่อมานิโก้ก็ได้ถูกจับกุมในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม และสิ่งที่เกิดหลังจากนั้นทำให้คนทั้งประเทศต้องตกตะลึงนิโก้เจนกินได้มีการยอมรับทุกอย่างอย่างใจเย็นเขาได้ทำการบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่ได้ฆ่าเพราะความโกรธแต่เป็นเพราะว่าเทพเจ้าสั่งให้เขาทำเขาพูดอย่างมั่นใจราวกับเชื่อจริงๆว่าทั้งหมดที่เขาทำไปนั้นคือหน้าที่ของเขาและหลังจากการพิจารณาคดีคดีนี้ก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศสังคมตั้งคำถามว่าเจนกินเป็นฆาตกรเลือดเย็นหรือผู้ป่วยจิตที่ไม่ควรรักษากันแน่แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกมากที่สุดนั่นก็คือเขาเลือกที่จะว่าความให้กับตัวเองในห้องพิจารณาคดีเจนกินได้ทำการพูดถึงพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาได้บอกกับผู้พิพากษาว่าการกระทำทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งศักดิ์สิทธิ์จากเทพเจ้าแห่งความมืดและถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสอบประเมินทางด้านจิตอยู่หลายครั้งแต่ศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าเขามีสติสัมปชัญญะที่ดีและเพียงพอที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำครั้งนี้ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด ศาลก็ได้มีการตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการฉีดจนกระทั่งถึงวันนี้นิโก้เจนกินก็ยังคงมีชีวิตในเรือนจำรัฐเนแบรสกาและคดีของเขาก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงในวงการจิตเวชทั่วโลกต่อมานิโก้เจนกินก็เคยยื่นขอร้องต่อศาลขออนุญาตใช้งูจริงในพิธีศาสนาและหลายครั้งเขาก็ยังทำร้ายตัวเองจนเจ้าหน้าที่ต้องคอยเฝ้าอย่างใกล้ชิดซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เรือนจำได้มีการระบุว่าเจนกินคือนักโทษที่อันตรายที่สุดเพราะว่าไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปแม้แต่ตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่รู้โดยเรื่องราวของนิโก้เจนกินนี้นี่ครับก็ทำให้เราเนี่ยครับตั้งคำถามว่าเส้นแบ่งระหว่างฆาตกรกับผู้ป่วยจิตมันอยู่ตรงไหนกันแน่เขาอาจจะเติบโตในสภาพสังคมที่ล้มเหลวและอาจจะถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็กและอาจจะไม่เคยได้รับการบำบัดหรือโอกาสในการเรียนรู้สุดท้ายแล้วก็ได้กลายเป็นภาพสะท้อนของคำว่าเมื่อสังคมล้มเหลวในการเยียวยามันจะสร้างปีศาจขึ้นมาแทน และถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าเขาคือปีศาจหรือเหยื่อของโชคชะตา แต่เรื่องของนิโก้เจนกินนี้ก็เปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจว่า มนุษย์หากไร้ขอบเขตศีลธรรมและความเมตตาย่อมสามารถทำลายได้ทั้งตัวเองและโลกทั้งใบรอบตัว
Ammo used in one of the killings to Jenkins.
Do you not realize I got Nikko Jenkins? Do you not realize that? I got Nikko Jenkins. I got you. What do you mean you got me? I got your D N A at the murder scene. I got your D N A in the car. Sir. I got the weapon. I got Nikko.